លិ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  แล้วพืนนี้กันนี้อ้มานอนเฉยก็สีวสีเชากิดเอาบเสียงกริบหน้าเวดีดังๆเลยค่ะเอาขอบคุณมากนะคะเอาสักข่าตงีต่อไปเลยแล้วกันนะเซาเลยยังรอ